ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ใช่
โอ้ยยายไม่แหวงเลย แรงไหม
แรงมาก <laughs> จับดีๆนะคะ โอ้โห
ขนาดเนี้ย
หืม โอ้ย
เริ่มแรงไปเลย
โอ้ย
โอ้ยตัวลอยเลย
ตูหน่อย <laughs> เบาๆแล้วกัน <laughs> จับดีๆ
ลอยจริง
<laughs> จับดีๆแล้วกัน
แม่หมอนเรียก
ไงลูก ฮะ
แม่ขวัญจะเป็นแล้ว
พระเจ้าห้าพระองค์ คืออะไร
ไก่เจ้าห้าพระองค์
ไก่เจ้าห้าพระองค์คืออะไรอะ
คือไก่ที่มีเทพคอยไก่ห้าพระองค์ไง
ไม่รู้จักอยู่ที่ไหนอะ
ไก่เหลืองหางขาว
อ๋อ
เต็มเลยสามตัว
อ๋อ ไม่ใช่
เฮ้ยเราเห็นลีโอ
ไอ